สวัสดีค่ะ สวัสดีวันที่หกสิงหาเนาะ สิงหาหกแปดบางเทือกระบอกเดือนพิษโอ้ย จะเม่นเนาะ ควรบอก สเจอกับผ้าเขาโคกเขาปลาแหละค่ะพี่น้องมือนี้กะลูกชายกับมาเป็นหมูคือเก่าค่ะ มาหอดปลาสามโมงเช้า กลับไปเบิ่งไปลุ่นกันเลยค่ะ พี่น้องสิหมานบอ จังไดก็ฝากเป็นกำลังใจฝากลุ่นน้ำแน่ด้วยค่ะ ที่ เขามาเลยก็เห็นแล้วดอกหนึ่งดอกตูมเนาะค่ะ เขาไม้ปลาเฮ็ดไข่คือเก่าเลยค่ะ พี่น้องแถวเลาะบานไป ลุย อืมดอกเด็กแหกหมานถาก่อนเดิมเดี๋ยวแม่เก็บดอกนี้ก่อน โอ้มาสายลืมถุงมือ ผ่าหลายกันหลงนั่นหลงนี้ กลายว่าเห็นแล้วดอกหนึ่ง ใส่ลูก ให้
สวัสดีครับ
อ่ะลุย อืมโอ้ยน้ำ
รอลุ้นครับรอลุ้น มาไม่มา
อู้ โมเมนมันตั้งสองดอกอู้เสียดายเด้มันบาน มันบาน บ้านเถาบ้านอันนี้นำอู้ เป็นล่าบอปล่อยเฉือพอดีเลย
เหมือนเห็นหัวยังเลยขนาด
โอ้ให้ โอ้เห็ดหัวเห็ด
สองหัว
โอ้
มีหัวเดียวหัวเดียว
เป็นเฉือเป็นเฉือปล่อยเป็นเฉืออู้เสียดายเนาะสองดอก ดอกที่มันหลี่อยู่น้ำใบใหม่ใบตองแห้ง ไปหุ่นเห็นดอกตุ่มแบบๆโอ้ย ดินก็แห้งล่ะอ้าวเหลือแต่เหลือแต่ หัว ขาหาย แม่งกิน นี่ดอกหนึ่ง ก็ เก็บจักสิได้ด้นบอกะตามที่ใดแหละพอดีว่า คู่โทรตาม สอบปลายภาคของลูกชายสอบกศน ก็ แชทไลน์บดิ่งพวมมาเห็นมือเสามาหอดปลาเพราะแห้งคู่จังโทรมา ลูกชายว่าเห็ด เห็นเห็ดไข่เขียว เฝ้าไว้แล้ว โอ้เอกสั่นเลยเนาะให้ลูก
เนี่ย
อู้ เห็ดไข่ขาวเห็ดไข่โพ่น
เขียวเขียว
โอ้หนาเขาเขียวอุ้ยดอกงาม อืม อุ้ยดอกงามงาม ขอภาพหนึ่งเด้อ อืม แม่เพิ่นก็ว่าเบิ่งอุ้ยนั่นมีพีกับน้องตัวนี้ บ่ค่อยม่วนจังเสนะ จักสิว่าจะไดเนาะบ่ได้
ผมคนชิวๆครับ
บ่ได้ร้องรำทำเพลง บ่ได้เว้าหยอกเว้าหัว ก็จังว่าแหละ มามาเรื่อยๆเด้อ บ่ได้ห้องตา พอแล้วสองดอก ไข่ขาวสองดอกสองดอก นี่ เปิดก่อน ยังลูกเห็ดดิเดี๋ยวทาก่อน มาถือกล่องกะยานไล่ตาอยากเป็นแผนกสี่เป่าอยากหา อึบ คอยโจมมาดอก เสียดายดิสั่งขากล่องอันติดผ้าอึกมากะ ลงถ่ายเบิ่งเดี๋ยวก็ไล่เอาโพด ดอกแข็งๆ บ่ถือฝน มื้อนี้ให้ได้ร้อยสองร้อยเด้อ คนสั่งเห็ดไข่อยู่คุณครู่คนสั่งเห็ดไข่ คุณครู่อยู่บ้านน้องจอก คนสั่งเห็ดไข่ ต้องย่างสลับไปสลับมา เพราะว่า ไปเอาน้ำลูกแล้วก็ต้องย่างไปเบิ่งบ่องอันนี้อีกเพราะว่าหายังว่าท่านทั่ว ไหน อ๋อเดี๋ยว ค่อยๆย่างก่อน มีโทษ เห็ดไข่ขาว เห็ดไข่เขียวเออเห็ดไข่ขาวส่วนมากนี่ สิมักออกดินเนี่ยอุ้ย ห้อยอันนี้ก็มี แบบว่า กระหลอกกระแต้เหรียญจนมุน ดอกบ้านตีเนาะนี่ ลูกไก่เห็นดอกตูมเอาแก้วน้ำปุ้งไว้เลย ดอกตูมงาม โอ้ยดอกนี่ไหม อาแท่ง กำลังดันดิน เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คันมือได้มาซบจังหวะกับสิหมาน คนบ่ค่อยเขาเพราะว่าเฮาเขาปลาบ่ใหญ่ จังซี่นะ ไม้ก็บอกบ่ค่อยได้ดอกคันบอกกะ <laughs> เพิ่นก็มาก่อน <laughs> มาก่อนก็เบิดเฮาก็บ่ได้จังซี่นะ ครับผม ใส่แผนกสีเป่า โอ้
สีไข่
เฮ็ดไข่บ่
เอามีหลุนเนาะ
เดี๋ยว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  โอ้ย เฮ็ดอีหยัง โอ้ย เฮ็ดนกขุมนกท่า <laughs> นี่อยู่ข้างโพน เนาะ กล่องก็จะเป็นบ่โฟกัส หักเอาเลย พี่แม่เก็บอยู่ทางผีเด้อ เดี๋ยวเอามีดก่อน ถือ โอ้ยใกล้จะเถิดเลยพี่ พี่พี่พี่ ดอกหนึ่ง หุ่นดอกหนึ่งโอ้ย มาหอดเลย เอาก่อนสิไปหอดดอกบ้านดอกนั่นเลี้ยวเห็นดอกตูมดอกนั่น กันได้เห็นแล้วก็เอาตัว ย่านห้ามือแน่มาบ่ทัน โอ้ย ผัด เบิ่งเบิ่งจังสีว่าเอออู้ บางเถื่อยางบูยางอันนี้ บ่ได้ ฮะ น้ำน้ำ บ่ได้บ่ได้แนมจังสีหน้าคือไก่แหละบางเถื่อบ่ได้แนมยางตั้มเอาของเออเออเอออยู่ เหาะอยากเกิดจนว่า ประมาณว่า เหยียบไว้ตั้งแต่ดอกตุ้มๆเหาะก็พยายามไง หากินไปตามกระเยิ่ม กับลูกกับเต่าไปค่ะพี่น้อง เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หืม โอ้เดี๋ยว ก็ย่างของ ไม่ตกเปียก
ไก่เดียว
ใส่เห็ดมาริโอ มาก มาริโอ ดอกนี่ ลูกไก่พอมาแต่ใกล้
เดี๋ยวไทย
ดูว่าแต่ใครอุ้ย
มีของเลย
นะ
มีของเลย คือไปยังไงเลยผมมียังเลย
ไหน
มันไม่ใหม่บ้างเนี่ย
ตกโฟกัสมือไปก่อนฟู นั่นดี ห่านเห็ดขาวๆแลบๆเดี๋ยวแม่เก็บทางนี้ก่อนหูซึกว่าสีสามดอก บึงไกลๆ เฝ้าไว้เด้อเป็นบริการเฝ้าเห็ดตัวนั้นนะไว้ ไกลๆกัน โอ้ตัวนี้ใส่ไปได้ เห็ดไข่ มันหอดมือนี่ดอกหน่อย มันกระแดงแล้ว เฝ้า อย่าเคาะอย่าเคาะมันสิล่มบ่สิบ่ได้ภาพนิ่งเบิ่ง ถอย ใบใหม่ทับ เห็นแบบแบบ แบบดอกสามดอก หนึ่ง สองสาม โอ้ย นี่ กายวาซี อยู่หลังของอีก
พวกนี้ที่มันอยู่ไหน
ปวกปวกเห็ด
อ๋อโอ้ย
ปวกเห็ดโพน ดอกดอกอยู่น้ำโพนอุกกายพอ ยัง
เอาบ่ทัน
ยังกาย ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่กำลังหลอดอยู่ ปาด ปาดดอกอุ้ยงามงาม นี่สองดอก อืม ปาด กำลังดันดินขึ้น จะเคลียร์แห้งเคลียร์ค่อยๆ เอียง เอียงปัดหอไอฟิวเลยกล่อง ฮะเออเออ เดี๋ยว พอไว้หันแหละ อีกดอกหนึ่ง ก็จะไปหอดลูกให้เห็ดโอ้ยนี่ จิ้วจิ้วเสา มาอีกดอกหนึ่ง โอ้ย เป็นโชคของเจ้าจุ้ย เป็นจังบุญมานี่ เขี่ยไว้ เรียบร้อยเลยเจินเถินเลย
ขาวก็จะเสีย
ยังก็
ไอ้ ไอ้เออนะเสียง
เขาว่าแต่แสงโซล่า
เดี๋ยวนี้ก็
แสงสปอตไลท์
ไอ้ไฟรถนะเขาเรียกว่าไฟอะไร
โอ้ สปอตไลท์
ว้า
จาก แอล อี ดี แม่นบ่
แอล อี ดี มาจาก
ไฟ ไฟไฟรถนั่น นี่ อีกดอกหนึง
น้ำตาที่
หมานหมาน
ทำไมเธอยังรัก
กระเอ็ด เหลวไผ่
แกงแกง
อ๋อเห็ดเผิงหวาน เนี่ย
ดูมันแทะ
ธรรมดาแหละของป่า ก็มีสัตว์ป่าแทะแหละ ไหน โอ้ยเจิดเถินเลย
ดูมันแทะดูมันแทะมันใช่เรื่องไหม
ธรรมดาแหละรู้ดีแล้วที่เขาแบ่งยังเหลือให้เฮาอยู่ อุ้ยป้านดำดำขวานเลย จะเออขวานให้จอบจอบโอ้ยนี่ตัดได้พอดีเลย ไหน
มุชิมุชีมากเลย ดูมันแท้ดิ แท้เหมือนกันเลย แท้เหมือนกันเนี่ย
เดี๋ยว ดีอยู่ที่เฮามาทัน โอ้มีดอกหน่อยอยู่ตัวละ พูน เดินเถิดเลย โอ้ย กำลังไปเดี๋ยวเมื่อกี้หันมา น้ำดีดเอา เดี๋ยวเลือดอีกแล้ววะ อุ้ยปักขาเลย โอ้ย โหดผู้ดีที่ว่าเป็นเบาหวานแห่ง แผลหายง่าย ลูกไก่พออีกแล้ว ทิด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  ใส่ลูก ใส่ อยู่ในโพน โอ้ นี่มันเห็ดเบื่อเห็ดไข่โอ้ เห็ดเบื่อตัวลูก เอออันนี้ของแท้
นี่นะของดีที่จะได้
บ่อยากผาก อันระวังอยู่ปันใดกะเบิ่ง โว้ย ก้ม เป็นย้อนก้ม อันนี้ แล้วก็อันนี้ เอาหนาดูดนะดูดแล้วซอง เพราะว่าป้านี่ก็น้ำหลายแห้ง นี่เห็ดไข่เขียว ถูกเด็ดเหี่ยว เหี่ยวเหี่ยวเหี่ยว อืม ไปตะเลยใจ
ผมผมทึ่งมากเลยแม่ผมเดินผ่านเฉยเลย
โอ้แว่นอีอีหยังเกาะแว่นอีหยังเกาะ
โปรไลท์ผมขายสองร้อยยี่สิบเก้าบาทสนใจทักมา
โอ้ คือไปหาโฆษณาให้เขาเถอะลูกโอ้ย แสงเป็นประกายเลย โอ้เพิ่นว่าแว่นของดีแว่นอันนี้ แนมเห็นเห็ดดี คุณป่าคุณ คุณหยังเพิ่นส่งวันเกิดตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหา โอนต่างมาให้ลูกกับอันสั่งแว่นสั่งเสือ จังซี่นะ เสือแขนยาว สั่งแว่นขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะ งามคัก สิว่าเห็นเห็ดแล้วก็ดูดไป แล้วก็น้ำ เห็ดหยังก็เห็ดหยังคู่กันนี่ เห็ดกินได้ก็เห็ดกินบ่ได้ ไข่ขาวมื้อนี้เห็ดไข่ขาว หอมทั่วป่าเลยหอมขับป่าเลย เห็ดนี่ก็ออกแปลกๆขาวเจินเทินอีก ตุลุตุลุอยู่ โอ้นี่เห็ดขอบเตียง อุ้ย โอ้ย เห็ดขี้เถ้า
แต่คือมาจากดินนี่
นะ
แต่บ่ฮู้ว่ามันจะเป็นที่อะไร
โอ้โหไม่เงา โอ้เอาแต่งู ขอบเปียก เห็ดอีก
โอ้ย
เห็ดข้าวแป้ง
หมุนปันไปเฮ็ด
เห็ดข้าวแป้งมุนแล้ว
ผมอ่ะ
ใกล้มาแอคชั่นให้แม่แน่นี่ ยีบพอ ขาวปานว่า จานบ่มีลายดอกไม้เอาเลยโหลดนี่ นี่ โอ้ เออแนมในที่ละ โอ้ย โอ้ย โอ้ยขาวค่ะเอาบายบายโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหันมานำ
โอ้ยเอา เก็บ เอา เป็นเอกสารดิเนาะเอา สายตา เอาคือบ่เก็บ ให้แม่เก็บดิ
เก็บปะอุ้ยขาไง
โอ้ย
น้อยๆสิไม่แห้งแล้วให้เหลือแต่หมอน
ได้อีกกกใหม่นะ
อืม ไม่แห้งเลยเหรอ ยังไงครับ
ให้เก็บแล้วนั่นน่ะ ให้โอ้หัวมันหล่อน เฮ็ดผึ่งเขาจีเฮ็ดผึ่งเขากำเฮ็ดผึ่งขี้ละค่ะ แซ่บ บ่ขมเอ้ยมันอย่าหมานโชคดี ไกลพอ พอ ก็ปั่นเล็กหน่อย ใส่เห็ดย้ำห้าไกลๆนี่ติล่ะ รุดเล่นกล่อง
ไปว่าเล่นว่าเล่น
มา
ว่าเล่นว่าเล่นโอ้ยหนอ
น้ำบักเล็บแมวระวังถือกหนาเด้
ดูดิก็ดูรู้ทั้งรู้ก็ยังจะแกล้งกันอีก
บึดแก่ง
โอ้ยหนอ
หลอดเอาตีล่ะ นี่ดอกนี่ดีได้ดีดี เปล่าทำเวลา ปาด เบิ่งขา นี่แหละค่ะพี่น้องสรุปยอดหมานเติบอยู่ได้หลายเติบอยู่ไปแล้วเพราะว่าลูกกระเพราเนาะไปสอบ โอ้เปล่ายางไปหลดล่ะ ไปและค่ะสำหรับ หาเห็ดไข่ มันหมานปลาเห็ดไข่เหมือนเดิมค่ะพี่น้องลาไปก่อนเอ้า ตายลูกกู <laughs> ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เด้อค่ะขอบคุณทุกความรักความเมตตาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไป
กันดั้ม
<laughs> มันมีดอกลูก มันแพง